สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะทุกท่าน isuzu TFR นะคะ เครื่องดีค่ะไม่ไอนะคะ ราคาคันนี้ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทค่ะทุกท่าน รถบ้านแท้ราคาเบาๆนะคะ ขายตามสภาพ พวงมาลัยเป็น power ค่ะ แอร์เย็นกระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าเพจเดิมๆนะคะทุกท่าน ด้านหน้าแบบเดิมๆเลยนะคะ ใช้งานได้ดีค่ะ ช่วงล่างดีแชสซีไม่ผุภาษีพรบปี หกสี่ นะคะ เอกสารชุดโอนครบค่ะทุกท่านพร้อมใช้เลยนะคะ เจ้าของต้องการส่งต่อในราคา เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดา เชื้อเพลิงดีเซลค่ะ สภาพภายในยังสวยอยู่นะคะ ส่วนภายนอกนั้นก็มีริ้วรอยตามอายุการใช้งานตามกาลเวลานะคะทุกท่าน รถอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ นัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ แอดมินขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ